เคลียร์โทรศัพท์แต่เช้าเลยอะ ฮะ ถ่ายโทรศัพท์ ถ่ายโทรศัพท์แต่เช้าเลยอะ ฮะ ทำไมอะ แม่ทำอะไรฮะ ไหนไหนแม่ดูดิ ไหนแม่ ไหนไหนไหนแม่ดู แม่ดู แม่ดู แม่ดูไหน โอ้ พี่ FC inbox มาบอก โอ้โห จริงด้วย inbox มาบอกหนูเหรอคะ โอ้ แม่ลืม เขา inbox มาบอกว่าเช้า ว่าเขาโอนตังมา อ๋อ โอเค โอเค แม่ไม่ได้โกง เออ แม่ไม่โกง แม่ไม่โกง แม่ไม่ได้อุบ แม่ให้ตังค์ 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 แม่ให้ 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 แม่ให้